ไม่อยู่เฉย ต่ายโต้กลับคนแซะหวงก้างพิธาที่ออกสื่อบ่อยเพราะเหตุนี้ ชื่อของนักแสดงสาวต่ายชุติมาช่วงนี้ ขยับตัวทำอะไรก็เป็นกระแส เป็นที่น่าจับตามองในสื่ออยู่ตลอด บ่อยครั้งที่เธอโดนประเด็นดราม่าโจมตีทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิด ล่าสุดนั้นสาวต่ายได้เปิดบ้านครั้งแรกผ่านรายการตีท้ายครัวทางช่อง 3 เปิดใจให้สัมภาษณ์เรื่องราวเกี่ยวกับอดีตสามีทิมพิธา ที่ช่วงนี้ก็ฮอตประหลอดแตก จนถูกมาว่าหิวแสงได้ออกสื่อบ่อย ต่ายก็เคลียร์ชัดว่าเราก็อยู่เฉยๆ แต่งานก็ติดต่อมาทำให้คนมองว่าเราเกาะกระแส อยากกลับมาวงการบันเทิง ความจริงไม่เคยเกาะเลย แค่ช่วงเขาหาเสียงเราก็ช่วยสนับสนุนเขาเฉยๆ คนที่บอกว่าเราหวงก้าง ต่ายบอกว่าตอนที่เลิกกันมันก็อาจจะมีกระแสว่าเราออกมาพูดเรื่องไม่ดี แล้วทำไมตอนนี้มาสนับสนุน คือเราไม่ได้เกลียดกัน เราเล่าความจริงในสิ่งที่พูด เวลาเราเล่าไม่มีอารมณ์ใส่ในคำพูด แต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่เจอมาว่าเขาเป็นแบบนี้ ความดีเขามี ความไม่ดีเขาก็มี เป็นเรื่องปกติ ทุกวันนี้ส่วนใหญ่ก็คุยกันเป็นเรื่องของลูกสาว เรียนอะไรยังไง ไม่ได้ปรึกษาเรื่องส่วนตัวกันแล้ว